ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมแบบบ้านนะครับขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับ ตอนนี้ที่เห็นนะครับเฉพาะตัวบ้านนะครับหนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับแล้วจะมีต่อเติมเพิ่มมาด้านหลังอีกนะครับ ก็ตกอยู่แล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับพื้นที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปชมรายละเอียดคร่าวๆบ้านหลังนี้กันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะครับด้านหน้าระเบียงนะครับก็จะยกพื้นสูงเจ็ดสิบเซนนะครับ ส่วนตัวบ้านนะครับก็จะยกพื้นสูง แปดสิบเซนนะครับก็เหลื่อมล้ำกันประมาณสิบเซนนะครับท่านผู้ชม เชิงชายกันศาสตร์นะครับก็ เชิงตัวเชิงชายเองก็จะทาเป็น สีน้ำตาลนะครับส่วนหลังคานะครับก็จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ หลังคาที่ยื่นออกจากตัวบ้านนะครับก็จะยื่นออกหนึ่งเมตรนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาเดินอยู่มุมด้านข้างนะครับด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับด้านฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นขนาดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับไล่จนถึง ไล่ระดับจนถึงเสาสุดท้ายเลยนะครับ นี่นะครับพื้นที่ด้านข้างนะครับ ครับสำหรับพื้นที่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าระเบียงฝั่งนี้นะครับด้านหน้าระเบียงฝั่งนี้นะครับก็จะมีขนาด สามจุดห้า เมตรนะครับ ส่วนล็อกที่สองนะครับก็จะมี ขนาดสี่เมตรนะครับแล้วก็ ล็อกที่สามก็สี่เมตรนะครับแล้วก็จะมีต่อเติมออกมาอีกนะครับห้าเมตรนะครับด้านหลังนะครับ นี่นะครับให้เห็นแบบภาพชัดๆชัดเจนกันนะครับฝั่งนี้นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับที่ตัวบ้านนะครับที่เป็นล็อกที่สองที่สามนะครับที่เห็นเป็นหน้าต่างสองช่องนะครับฝั่งนี้จะทำเป็น สองห้องนอนนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเชื้อรากันศาสตร์นะครับก็จะทาเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาชมมุมด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาชมทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ รอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไป ชมด้านบนกันนะครับ นี่นะครับฝั่งที่ด้านหลังที่จะต่อนะครับเป็นห้องครัวแบบกว้างๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะต่อมาอีกนะครับ เพิ่มอีกนะครับอีกห้าสิบตารางเมตรนะครับนี่นะครับกำลังที่จะต่อเติมมาด้านหลังอีกนะครับท่านผู้ชม ก็ให้เห็นสเต็ปตัวบ้านนะครับกับตัวที่ต่อเติมนะครับ ตัวบ้านนะครับตอนนี้ก็ เนื้อที่นะครับก็ตกอยู่ที่หนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับบวกอีกต่อเติมอีกห้าสิบตารางเมตรนะครับก็ตกอยู่แล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินชม ไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะครับช่างก็กำลังจะตั้งเสานะครับตอนนี้ก็กำลังพักเที่ยงทานข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวนะครับก็ยังมีฝนตกโปรยปลาย บางพื้นที่เป็นบางส่วนนะครับนี่นะครับขนาดตัวเหล็กนะครับก็ช่วงนี้ก็ขึ้นราคาเป็นว่าเล่นนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ตัดสินใจสร้างบ้านไปแล้วนะครับก็ โชคดีไปนะครับเพราะว่า เหล็กตัวนี้นะครับก็ขึ้นราคาไม่หยุดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับตอนนี้เราก็มายืนอยู่ด้านหลังตัวบ้านนะครับถ้ามองเฉพาะตัวบ้านนะครับ ยังไม่อธิบายส่วนที่ต่อเติมนะครับตัวบ้านก็จะเป็นขนาดสามคูณสี่ สามคูณสี่ สามคูณสี่นะครับสามล็อกนะครับแล้วส่วนที่ต่อเติมออกมาด้านหลังนะครับ ที่เป็นตัวต่อเติมออกมานะครับก็จะมีความกว้างด้านนี้นะครับด้านหลังเก้าเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็กำลังจะสร้างขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ขุดหลุม ฝังเสานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเราอยู่มุมด้านหลังนะครับตอนนี้พื้นที่อาจจะแฉะนิดหน่อยนะครับก็ พาผู้ชมเดินชมกันนะครับรอบๆตัวบ้านนะครับแบบชัดเจนนะครับ แบบชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปช้าๆนะครับ ครับเราชมพื้นที่ด้านหน้านะครับแล้วก็วนออกมาด้าน ซ้ายตัวบ้านนะครับ แล้วก็เดินออกมาด้านหลังนะครับ จนมาพื้นที่ด้านมุมด้านขวาฝั่งนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาชมด้านข้าง ฝั่งด้านขวากันนะครับหากมองจากด้านหน้านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับพื้นที่ที่จะต่อเติมออกมานะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับตัวบ้านนะครับก็ที่ยกพื้นสูงนะครับก็จะประดับด้วยกระเบื้องนะครับลาย กาบนะครับหินกาบนะครับ สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวบ้านก็จะยกพื้นสูงนะครับ แปดสิบนะครับด้านหน้าระเบียงก็สเต็ปลดลงนิดนึงนะครับเป็นเจ็ดสิบนะครับ หลังคาที่ยื่นออกจากตัวบ้านก็หนึ่งเมตรนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็บางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกโปรยปลายนะครับบางพื้นที่ก็ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับก็มาดูสเต็ปด้านฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สเต็ปด้านนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ด้านฝั่ง ขวามือนะครับดั้งด้านนี้นะครับก็จะสูงห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับสเต็ปดั้งนะครับ นี่นะครับ หน้าต่างฝั่งนี้นะครับก็ ส่วนที่เป็นหน้าต่างทรงยาวสองช่องที่เห็นนะครับก็จะเป็นห้องโถงนะครับแล้วก็ด้าน ด้านหลังนะครับก็จะเป็นห้องขนาดสามคูณสี่นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างฝั่งขวานะครับหน้าต่างหนึ่งช่องนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับขนาดสามคูณสี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชม พื้นที่ภายในบ้านกัน ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้วยกันนะครับท่านผู้ชม บันไดนะครับก็จะเป็นบันไดสามขั้นนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับด้านหน้าระเบียงนะครับก็จะมีตรงที่เป็นตัว L นะครับ ก็จะยื่นออกมาด้านหน้าหนึ่งเมตรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาขึ้นบันได ไปชมด้านบนกันดีกว่านะครับ สำหรับระเบียงนะครับก็จะอธิบายเป็นออกแบ่งออกเป็นสองล็อกนะครับจะได้อธิบายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน แบบชัดๆแบบ อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับขึ้นมาบันไดนะครับบันไดก็เป็นบันไดแบบกว้างๆเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นบันไดสามขั้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนระเบียงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นระเบียงนะครับเป็น สองล็อกนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับระเบียงล็อกแรกนะครับก็จะจะอธิบายเป็นระเบียงหน้าประตูบ้านนะครับก็จะมีขนาดระเบียงนะครับห้าคูณ สองจุดห้า เมตรนะครับส่วนอีกล็อกที่สองนะครับก็จะเป็นล็อกทางด้านม้านั่งฝั่งนี้นะครับก็จะมีขนาดนะครับ สามคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับนี่นะครับด้านม้านั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองล็อกเพราะว่ามันมีขยักนะครับมีซิกแซกออกมาด้านหน้าอีกนะครับท่านผู้ชม ด้านบนก็เป็นฝ้าเรียบนะครับติดไฟดาวไลท์ทาสีโทนสีขาวเรียบร้อยแล้วนะแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา จะเข้าด้านประตูหน้านะครับไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ ระหว่างพื้นที่ด้านในด้านนอกนะครับก็แบ่งโซนกันชัดเจนนะครับ ก็ยกพื้นสูง ลดหลั่นกันนะครับสิบเซนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมลายกระเบื้องห้องนอนห้องโถงนะครับระเบียงกันนะครับ สำหรับกระเบื้องนะครับ หน้าระเบียงกับห้องโถงนะครับก็แบ่งโซนแบ่งสีกันนะครับเป็นลวดลายลายหินอ่อนแบบสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับห้องโถงนะครับก็จะเป็นทรง L นะครับ ก็จะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ จะมีขนาดสี่คูณสามนะครับสามล็อกนะครับ ห้องโถงนะครับ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับสองชั้นแล้วก็ติดโคมไฟซาลาเปาตรงกลางนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานโชว์นะครับทรงยาวนะครับ สองช่องนะครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็น แบบสี่บานนะครับ กับประตูกระจกนะครับ นี่นะครับ ด้านบนเป็นฝ้าหลุมนะครับ แต่ละมุมก็ติดดาวไลท์นะครับ ยืนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้เห็นห้องโถงแบบ ชัดๆกันนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเดินชมห้องนอนนะครับ แต่ละห้องนะครับ นี่นะครับมองไปนะครับ ก็จะเห็นประตูห้องนอนสองห้องนะครับ นี่นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็เป็นประตูด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ห้องนอนฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ภายในก็จะเป็นโทนสีชมพูนะครับ หวานแหววเลยนะครับ สดใสนะครับ นี่นะครับ โทนสีนะครับ ตอนนี้ในกล้องก็อาจจะ ถ้าอยู่ในพื้นที่จริงกับในกล้องครับ อาจจะ ซอฟตาหรือแสงนะครับ ก็อาจจะ จ้าบ้างอ่อนบ้างนะครับ ก็ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับด้านข้างห้องนอนนะครับ ก็จะทำเป็น หน้าต่างนะครับสามช่องนะครับ ท่านผู้ชม ตัวกระเบื้องนะครับ ก็แบ่งโซนแบ่งสีกันนะครับ ระหว่าง ห้องโถงกับห้องนอนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะออกมาจากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ก็มายืนอยู่ที่ห้องโถงนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สามห้องนอนนะครับ ทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ ชมห้องนอนห้องที่หนึ่งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องนอนห้องที่สองกันต่อเลยนะครับ นี่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประตูโมเดิร์นนะครับ แบบการโยกนะครับ นี่นะครับ โทนสีห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโทนสีชมพูนะครับ ส่วนภายในห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็จะ เป็นโทนสีขาวนะครับ หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างสามช่องเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับพื้นที่ภายในนะครับ ก็ปูกระเบื้องทาสีนะครับ ติดฝ้า ทุกอย่างนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินออกมาจาก ประตูห้องนอนห้องที่สองกันนะครับ แล้วก็มายืนอยู่ที่ห้องโถงเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ก็ยังเหลืออีกหนึ่งห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนห้องที่สามกันนะครับ ห้องนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ห้องโถงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มองไปประตูด้านหลังนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนอนห้องที่สามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นประตูแบบการยกเช่นเดียวกันนะครับ โทนสีภายในนะครับ ก็จะเป็นโทนสีขาวเช่นกันนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างสามบานนะครับ อยู่ด้านข้างตัวบ้านนะครับก็เป็นโทนภายในก็โทนสีขาวนะครับสบายตานะครับ ก็ติด ปลั๊กไฟนะครับระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับด้านบนเป็นฝ้าเรียบนะครับ ก็จะติดโคมไฟดาวไลท์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ โทนสีกระเบื้องนะครับห้องนอนนะครับห้องโถงนะครับก็แบ่งสีเป็นสัดเป็นส่วนกันให้เห็นชัดๆแล้วนะครับขนาดกระเบื้องนะครับก็เป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับท่านผู้ชม ทุกส่วนนะครับ ของตัวบ้านเลยนะครับ ที่ปูกระเบื้องภายในกันนะครับ เดี๋ยวเราออกมาชม พื้นที่ด้านหลังตัวบ้านนะครับนี่นะครับส่วนที่จะต่อเติมขึ้นมาอีกนะครับด้านนี้จะทำเป็นห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ต่อเติมมาอีกห้าสิบตารางเมตรนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไม่ลงไปนะครับเพราะว่าพื้นที่ยังเปียกแฉะอยู่นะครับเดี๋ยวให้มองจากมุมด้านหลังตัวบ้านนะครับไปด้านหน้ากันนะครับนี่นะครับฝั่งนี้สองห้องนอนนะครับส่วน อีกฝั่งนี้นะครับอีกหนึ่งห้องนอนนะครับเดินไปก็จะเป็นห้องโถงทรง แอล นะครับ เดินออกมาก็เป็นประตูหน้าบ้านนะครับ ออกจากประตูหน้าบ้านนะครับก็มาอยู่ที่ระเบียงนะครับ เดินออกมาจากระเบียงนะครับก็มาอยู่ที่ตัวหน้าบ้านนะครับก็เห็นสัดส่วนของตัวบ้านแบบชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับให้ชมทั้งภายในภายนอกนะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับด้านหน้าตัวบ้านก็จะมองเห็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับเสาก็ประดับตกแต่งนะครับด้วย ขอบบัวปูนสีขาวนะครับแล้วก็ กระเบื้อง หินกาบนะครับแล้วก็ติดโคมไฟกิ่งทุกเสาเลยนะครับด้านหน้านะครับ บ้านหลังนี้ก็ออกโทนทาเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัวด้านล่างครับก็จะตกแต่งด้วยหินกาบหินทรายนะครับ แล้วก็ตัดเป็นบัวปูนสีขาวนะครับ ด้านล่างแล้วก็ตัวขอบหน้าต่างนะครับท่านผู้ชม สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็งบประมาณนะครับตอนนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับ เจ็ดแสนบาทนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อธิบายสัดส่วนคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ชม กันนะครับคลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับก็ อย่าลืมนะครับติดตามไว้เลยนะครับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ